สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook YouTube socialcam แล้วก็ชาว bloggang ที่ติดตามเกตอยู่นะคะกลับพบกับน้องเกตอีกแล้วในตัวแม่ของถูกและดีนะโอเคข่าวนี้นะคะ ก็กลับพบกับน้องเกตอีกแล้วนะคะ ก็โอ้โหอีนี่บ้ามาถึงก็ทำให้กูตกใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มันต้องสะพรึงอยู่แล้วล่ะค่ะคลิปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาเปิดกรุกัน EP นี้นะคะ episode นี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ highlight แล้วก็ bronzer กันนะคะก็คือจะมี 2 ลิ้นชักเลยนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าเนาะโอเคค่ะ มาพูดถึงเรื่องของ highlight ก่อนนะคะ ฝั่งยุโรปมันก็จะมี 2 ตัวก็คือเป็น The Balm กับ Physician Formula ออกเสียงนะคะ Physician Formula เออ เพื่อนๆลองพูดเร็วๆสิ Physician Formula เราพูด มันก็จะเป็นแบบเรานะคะ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลย โอเค มาถึงเรื่องของ highlight นะคะ highlight ก็อันนี้เอาพูดถึงของ The Balm ก่อน The Balm นะคะในเรา swatch ไปแล้วอ่ะตรงนี้ The Balm swatch ไว้ตรงนี้นะ คือ The Balm เนี่ยน้องเกดใช้มาแล้วน้องเกดรู้สึกว่าโอเคมัน happy มันไม่เวอร์ แล้วมันก็ไม่ธรรมชาติจนเกินไปนะคะน้องเกดมีความรู้สึกว่าโอเค แล้วก็เรื่องพูดถึงเรื่องความถึกชิถึกนะคะ แล้วก็ความรู้สึกว่าโอเค ตัวนี้ผ่านตัวนี้เป็นอะไรที่แบบสีเงินแล้วก็คุ้มค่าตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงของคุณสมบัติของมันเพราะว่าหลาย ๆ คนพูดถึงแล้วหลาย ๆ คนนะน้องเกดก็ออกมายืนยันอีกคนนึงว่าเฮ้ยโอเค มันดีผ่านต่อมานะคะ เป็นชื่อที่ออกเสียงยากมากที่สุดในชีวิตน้องเกดนะคะ Physician Formula เริ่มถูกแล้ว Physician Formula Physician Formula โอเค <laughs> นะคะโอเค ตัว Physician Formula เนี่ยตัวนี้เนี่ยคือตลับจะสวยมาก ทุกอย่างจะเป๊ะ แล้วก็มีแปรงที่ออกแนวแบบเป็นแปรงขนสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ ก็มาพูดถึงเรื่องของเนื้อผลิตภัณฑ์ดีกว่านะคะ ก็เนื้อผลิตภัณฑ์ของ Physician Formula เออ นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยว highlight ของมันเนี่ยจะค่อนข้างที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยว swatch ข้าง The Balm นะคะอ่ะตรงนี้ The Balm ใช่ไหมอ่ะตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ความรู้สึกว่าแบบเป็นแบบใสๆธรรมชาติแอ๊บแอ๊บหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แบบผู้ชายจับไม่ได้ ครูจับไม่ได้ ไม่มีใครจับได้ว่าฉัน highlight หน้ามา ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเหมาะมากกับคนที่แบบธรรมชาติเพิ่งหัดแต่งหน้าที่แบบว่าเฮ้ยเอออยากค่อยๆพัฒนาตัวเองต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าอยากพุ่งพุ่งได้ไหมพุ่งได้จัดหนักๆจัดเยอะๆตัวนี้ก็พุ่งได้เหมือนกันนะคะเรื่องถามเรื่องของความติดทน เรื่องของเนื้อเรื่องของอะไรแบบนี้นะคะ คือเนื้อละเอียดมากเนื้อแบบเป็น feel The Balm แต่ถึงเรื่องความติดทนก็คือโอเคปานกลางก็สักประมาณ 6 ชั่วโมงหรือแบบนี้โอเคมันก็ยังอยู่ทั้งวันแต่พอตอนนี้อาจจะมีdrop บ้างเล็กน้อย ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคาเรื่องของอะไรแบบนี้น้องเกดก็คิดว่าโอเคมันยังอยู่ในความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะจ๊ะโอเค ตอนนี้ก็ให้ผ่านกันโอเคโอเคค่ะมาถึงของสัญชาติไทยบ้างนะคะ สัญชาติไทยตอนนี้น้องเกดมี MTI นะคะน้องเกดยกให้เลยเพราะมันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่แบบ เป็นเหมือนแบรนด์ไทยที่แบบว่าคุณภาพเทียบกับโซนยุโรปได้เลยนะคะ ก็โอเคมี 3 อันมาพูดถึงเรื่องของสีชมพูตัวนี้นะคะ สีชมพูตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวๆแบบว่าเอาไว้ปัดหน้าแก้มอะไรแบบนี้เนาะก็ ผ่านไปนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายสำคัญแต่เอาไว้แบบให้หน้าดูเด็กลงหน้าดูอิ่มอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ ส่วนตัวต่อมานะคะ ก็เพื่อนๆจะเห็นเฮ้ยเออแกมคล้าย The Balm ปะวะอะไรแบบนี้ก็คล้ายๆนะคะ แต่พูดถึงเรื่องของความถึกอะไรแบบนี้นะคะ ความถึกอะไรแบบนี้ชีจะไม่ได้ถึกเท่า The Balm นะคะ ชีจะเป็นเหมือนแบบอันดับ1อันดับ2แล้วก็ Physicians Formula เป็นอันดับ3นะคะ คือเหมือนกับว่าพูดถึงเรื่องความพุ่งนะตัว The Balm พุ่ง1 MTI 2แล้วก็ Physicians Formula 3นะคะ ก็คือโอเคในเนื้อความโทนความอะไรแบบเนี้ยกับราคา200กว่าบาท300เนี่ยตัวนี้เนี่ยเคยน้องเกดคิดว่า เพื่อนๆควรจะมีนะคะควรจะมี โอเคพูดถึงความพุ่งนะพูดถึง highlight ก็คือต้องพุ่งตัวนี้จะพุ่งมากพุ่งเหล่าพุ่งกลับตีนนะคะตัวนี้แบบเป็น MTI นะคะอันนี้เบอร์3นะคะเขาบอกเป็นแป้งแพนเค้กเบอร์3นะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวเลย ในนางโชว์จะเรียกว่า frost นะคะตัวนี้จะขาวเลยเวลาใช้ยังไงคะพี่อะไรแบบนี้นะคะเวลาใช้เนี่ยน้องเกดจะใช้คู่กับ highlight ที่เป็นเนื้อ shimmer นะคะ เห็นป่ะชีจะขาวเลย จะใช้คู่กับ highlight เนื้อ shimmer นะคะ จะทำให้ พุ่งจากนี่ไปถึงแบบมาเลเซียไปถึงสิงคโปร์ไปถึงแบบฟิลิปปินส์ไปถึงพม่าไปถึงทุกสิ่งอยากจะพุ่งมากพุ่งเหล่านะคะโอเคปะเหนื่อยมากต่อมานะคะก็เป็นสัญชาติของเกาหลี นะคะดูปากเมื่อกี้นะคะเกาหลีนะคะจังไรอ่ะต่อ ก็โอเคมาของเกดเป็น Etude กับ Skin Food นะคะเป็น Skin Food ก่อนดีกว่า Skin Food จะออกแนวเป็นเนื้อ matte matte คือเกาหลีเนี่ยจะแบบ แอบแอบมาเข้าใจปะจะแอบแอบจะใสๆเลยแบบเนี้ยโอเคตัวนี้จะ work มากนะคะตัวนี้เป็นคอลเลกชัน The Queen Bake นะคะตัวนี้จะแบบจะชอบนะคะจะชอบใช้ในวันที่แบบเราแต่ง everyday look จะวันที่แบบอะไรแบบเนี้ยนะคะเราจะชอบมากเพราะว่าชีจะเอามา contour ได้จะดูแอปที่สุดนะคะจะดูแบบเฮ้ยวันนี้เราไม่เยอะว่ะเราดูแบบโอเคเราไปเรียนนะเราไปอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนวันไหนที่แบบว่าไปเรียนเราต้องการไปจิกผู้ชายด้วยเนี่ย ข้ามตัว Skin Food ไปก่อนนะคะไปที่แบบ The Balm ไปที่ MTI ไปที่แบบ Physicians Formula เลยนะคะตัวนี้จะแอบแอบนะคะ ต่อมานะคะ ตัว Etude นะคะสองตัวนี้จะมีสีนะคะที่น้องเกดใช้ก็คือตัวนี้เลือกเป็นสีส้มมานะคะตัวนี้เป็นอะไรอะ Dear My Blossoming อะไรสักอย่างอ่ะภาษาอังกฤษทุเรศมากน้องเกดอ่ะตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ทำเป็นอายแชโดว์เวลาที่แบบเกาหลีจัด อินจัดนางเอกแต่งตาสีส้มชั้นมานะคะอะไรแบบนี้ค่ะตัวนี้แล้วก็ปัดหน้าแก้มด้วย highlight แบบหน้าแบบ มุ้งมิงตะหลิตะหลีนะคะตัวนี้ก็จะใช้นะคือตอแหลแล้วตอแหลทุกวันนี่แหละ เลิศ ติดทนอยู่โอเค ต่อมานะคะก็เป็นของ E2D เหมือนกันนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้น้องแกอธิบายไม่ถูกนะว่ามันชื่อรุ่นว่าอะไรแต่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่มันเปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้โอ้โหพุ่งเหลาพุ่งกัดตีนพุ่งแบบพุ่งแบบอู้พุ่งแบบ โอ้ พุ่งอ่ะ เข้าใจปะ พุ่งมากตัวนี้อ่ะเดี๋ยว highlight เดี๋ยว swatch ให้ดูนะ คือแบบจะพุ่งที่สุดเท่าที่มีอ่ะ พุ่งมากพุ่งที่สุดเทียบกับ The Balm เทียบกับทุกตัวคือ กินขาด Etude กินขาดมากแต่ว่าไม่เหมาะกับแบบ ทุกวันทุกวี่อะไรแบบนี้นะคะเกลี่ยเกลี่ยมันบ้างแบบนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าวันไหนที่แบบเป็นคนที่แบบว่าฉันจะต้องกินคนนี้ฉันจะเอาตัวนี้เลย ผ่าน เอาโอเคค่ะมาพูดถึงในเรื่องของ contour นะคะ contour นี่น้องเกดก็จะมีแบบ หลากหลายมากมายมีทั้งแบบว่าเป็น palette หรือว่าเป็นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะก็คือจะเยอะมากๆแต่พูดถึงเรื่องของ palette ก่อนตัวแรกนี้เอานี้เป็นก่อนเอา 4U2 นะคะ 4U2 ตัวนี้นะคะชื่อ Celebrity Shade and Highlight นะคะตัวนี้เนี่ยเหมือนทำมาเพื่อคนไทยเพราะว่าสีน้ำตาลเนี้ยมันไม่โดดออกไปน้ำตาลแดงไม่โดดออกไปแบบดำไม่เข้มเกินไปไม่อะไรเกินไปตัวนี้เนี่ยจะออกแบบน้ำตาลเหลืองๆน้ำตาลที่แบบเป็นผิวเราน้องเกดชอบในความเป็นเฉดสีของเขานะคะตัวนี้เนี่ยแล้วก็สีขาวเนี่ยจะออกเป็นแบบ ออกแบบผสมแบบเหลืองๆนิดนึงให้มันเป็นแบบวานิลาแบบแต่มันก็ไม่ได้เหลืองอ่อยแบบ 4U เอ้ยแบบ MTI อะไรแบบนี้นะคะมันจะออกแบบเป็นวานิลาแบบเป็นผิวเรานิดนึงตัวนี้ก็จะพุ่งนะคะแล้วก็จะเป็นแบบกลืนกับคนเอเชียเอาว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะก็ ถามถึงเรื่องความถึกไหมปานกลางนะคะไม่ได้ถึกมากมายไม่ได้แบบมีดอกไม้มีนะคะแต่ว่า ถามตอนถึงกลับบ้านแล้วยังอยู่ไหมอยู่นะคะยังอยู่นะคะตัวนี้ 4U2 โอเคอยู่ราคาประมาณ200กว่าบาทนะคะตัวนี้โอเค โอเคค่ะต่อมานะคะก็คือจะเป็น Canmake เละแล้วแล้วคือ ปลายเป้ยหายหมดแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยก็ จะออกคล้ายๆ 4U2 แต่พอเกลี่ยมาก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะก็แต่ถามว่าชอบอะไรมากกว่าคือชอบตัวนี้เพราะว่าพูดถึงความถึกความพุ่งความอะไรแบบนี้ตัว Canmake เนี่ยจะกินนะคะแล้วก็แต่ว่า highlight เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบพุ่งหลาวพุ่งแบบทางโซนอเมริกันเนี่ยเขาจะพุ่งแอบแอบและพวกนี้เข้าใจป่ะเขาจะพุ่งแบบแอบแอบนะคะซึ่งเราชอบไหมก็ในวันที่ธรรมดาก็โอเคแต่วันที่เราต้องการอะไรที่แบบจัดเต็มมันใช้ไม่ได้นะคะโอเคป่ะมันแบบแตกต่างกันเราถึงจะต้องมีทุกอย่างให้เยอะเข้าไว้นะคะต่อมานะคะเป็นcontour effect ของ City Color เป็นทุกสิ่งอย่างที่น้องเก๊อยากจะบอกเพื่อนๆว่าควรที่จะมีติดบ้านเอาไว้อย่างน้อยคนละหนึ่งอัน คือขอบอกเลยว่าจะต้องมีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าชีมาครบ กรอบหน้า ต้องการให้แบบกรามหายไปเลย ออกไปจากชีวิตฉัน เข้มสุด ไล่เฉดออกมาหน่อยเป็นเฉดจมูกตัวนี้ เป๊ะพุ่งหลาว แล้ว highlight คือ10มาก highlight ตัวนี้10มาก คือพุ่งมาก พุ่งสุดๆนะคะเอาไปหาซื้อได้ที่ไหน Eve and Boy วิ่งไปเลย Eve and Boy ถ้ายังมีเหลืออยู่นะ คุ้มมากๆ ตัวนี้เป๊ะเป๊ะจริงๆนะคะ ชอบมากๆ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็น contour แบบ pure ๆ เลยเนาะก็จะมีอยู่ 3 ตัวก็คือเป็นของ W7 Catrice แล้วก็เป็นของ Beauty Cottage นะคะ ก็โอเคมาพูดถึงอันนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเลิศมากๆ จะคล้ายๆ Chanel นะคะ สีก็จะประมาณนี้อ่ะเราอัดไปรอบนึงแล้วนะคะ สีจะประมาณนี้นะคะ คือเราลงก่อนที่จะลงแป้งมันจะ work มากๆนะคะ ตัวนี้ขอให้เลยนะคะ แล้วก็พูดถึงความถึกความอะไรเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นเนื้อครีมมันจะถึกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สีเสือเนี่ยมันจะเป๊ะตัวนี้ของ W7 เนาะน้องเกดคิดว่าโอเค ถ้าใครที่เป็นคนที่แบบชอบงานผิวหรือว่างานอะไรแบบลงทุกสิ่งอย่าง highlight contour ก่อนที่เราจะลงแป้งแต่งตาแต่งอย่างอื่นนะคะ ตัวนี้จะเป๊ะนะคะ มานะคะเป็นตัว Catrice ดีกว่าเอาตัว Catrice เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Limited Edition จะหาซื้อไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่าเอามารีวิวหน่อยเพราะว่าชอบนะคะ ใช้จนเป็นรูแล้วตลับใหญ่เท่าหน้าใหญ่เท่าฝ่ามือ แต่ว่าใช้ยังใช้จนเป็นรูก็คือสีเนี่ยมันเข้าได้กับทุกคนเข้าได้กับทุกโอกาสแต่ถามถึงเรื่องความถึกถึกไหมไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ด้วยความที่แบบโอ้วันไหนธรรมชาติวันไหนอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ยังไปได้อยู่นะคะ แต่ถึกไหมไม่ถึกเท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะ Beauty Cottage นะคะ กราบตีนอีกเช่นเคยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะสีชัดมาก ชัดไปไหนแล้วก็แบบมีหลายโทนนะคะอ่ะเฉดจมูกเฉดกรอบหน้าอะไรแบบนี้นะคะ มันมีทั้งหมด 3 โทนนะคะ คือเหมาะกับเวลาเราเอาแปรงแบบเล็กๆ ลงไปแบบจิ้ม แต่ถ้าเป็นแปรงใหญ่ๆ ลงไปปัดรวมแบบนี้จะเอาไว้ใช้กับกรอบหน้า แต่ถ้าเราจะเฉดจมูกเนี่ยใช้แปรงเล็กๆ ลงไปจิ้มตรงกลางแล้วก็เฉดจมูกตัวนี้จะเป๊ะมากๆ เหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้จะพุ่งเหลาจะแบบให้เห็นเงาที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ตัวนี้เลย Beauty Cottage มาสรุปท้ายคลิปกันนะคะว่ามีตัวไหนกราบตีนบ้างนะคะ ในหมวดของ highlight ตัวที่กราบตีนเลยก็มี 2 อันนี้ E2D นะคะ E2D ตัวนี้พุ่งเหลาพุ่งกราบตีนนะคะ กับตัวThe Balm นะคะ The Balm ตัวนี้คือให้ความเป๊ะอะให้ความเป๊ะคือมันไม่ได้พุ่งเหลาพุ่งอะไรมากมาย แต่มันให้ความเป๊ะ ให้ความที่แบบเป็นผิวแล้วก็ให้ความพุ่งแบบที่กำลังดีนะคะ ตัวนี้ก็กราบตีนเหมือนกันนะคะ แล้วมาในส่วนของ contour นะคะ ตัวที่กราบตีนคือมี 2 ตัวนี้นะคะ คือตัวนี้แบบจะต้องไหว้ไหว้เลยไหว้ไหว้เลยนะคะ ตัวนี้จะแบบโอ้ยเป๊ะมากๆนะคะ สีชัดเนี่ยแจ่มแจ้งชัดเจน แบบ โอ้ไม่ต้องพูดถึงกราบตีน แล้วก็ตัว Beauty Cottage ตัวนี้นะคะ ก็กราบตีนอีกเช่นเคย และคลิปนี้ก็ต้องกราบลาไปแล้วเพราะเหนื่อยมากๆกับการพูดเจ็บคอ โอเค บาย